First Look กับเจ้า GPX DX1 นะ กับสโลแกน Design My Identity อิสระในทางของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน GPX เขาไม่มีรถ 125 Scooter มาพักใหญ่ ๆ แล้วนะ แต่ว่าเจ้า dx1 เนี่ยก็ออกมาอย่างที่คอนเซปต์เขาบอกอะอิสระในทางของเราเนี่ยก็จะบอกว่ามันเป็นรถที่ดีไซน์แบบ unique นะ คืออาจจะไม่ค่อยเห็นดีไซน์แบบนี้ในช่วงหลังๆ ไม่ว่าจะเป็น branding ไหนก็ตามแต่ว่าดีไซน์นี้ทำให้ผมนึกถึง รถที่ค่อนข้าง unique ในตัวเองอย่างเจ้าตลาดรุ่นที่เป็นโช้คหน้า Upside Down Scooter คุณจะต้องรู้แน่ๆว่าเป็นรุ่นอะไร แต่ว่าอ่ะเรากลับมาดูที่ GPX ก่อน ก่อนที่จะไปไกล มัน unique มากเลยคุณ มันดูแบบ มันดูดีไซน์ มันดูแบบว่า คือเห็นปั๊บรู้เลยว่ารถรุ่นนี้ ที่ผมเห็นชัดเลยคืออีเจ้าแว่นข้างหน้ามันอะ ไฟหน้ามันเหมือนเป็นใส่แว่นตา ยิ่งถ้าเห็นเนี่ยหน้าสีดำไม่เท่าไหร่ สีเทาเนี่ยเห็นชัดเลย เหมือนมันใส่แว่นไหนเห็นปะ เป็นน้องแว่นน่ะ ผมเรียกว่าเป็นน้องแว่นแล้วกัน อ่ะ มาดูที่สเปคตัวรถก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้ เจ้า GPX dx1 เนี่ยเป็นรถ 125 cc นะ Single Overhead Camshaft น้ำหนักตัวรถ 120 โล กับความสูงที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปแล้วกันผมเชื่อว่าน่าจะขี่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง แต่สิ่งหนึ่งที่ผม Amazing กับรถ 125 ในคลาสนี้คืออะไรรู้ป่ะ floorboard เขาใหญ่มาก คุณดูดิ ผมสูง 178 นะ นี่ยังนั่งไม่สุดเบาะหลังด้วย แต่ถ้าเกิดนั่งถอยไปอีกหน่อยนึงเนี่ย นั่งจนสุดแล้วเนี่ย ก็จะบอกว่าที่เหลือเยอะเลยนะ ก็คือเลี้ยวยังไงก็ไม่ติดขา เป็นรถ 125 ที่เนี่ยอะนั่งมาข้างหน้า ก็ยังไม่ติดอยู่ดี เห็นปะก็ยังเหลืออยู่ดี แล้วก็ยังให้เท้าแบบไปทาง forward ได้ด้วย นิดนึง เห็นปะ เนี่ยมันเลยทำให้เรากลายเป็นว่าดีไซน์ของเขามันออกมาค่อนข้าง unique แล้วก็ ใช้งานได้ผมคิดว่าน่าจะใช้งานได้จริง เดี๋ยวต้องไปลองขี่ดูว่ามันเป็นยังไง แต่เอามาดู first look กันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง สเปคอื่นๆของตัวรถก็คือถังน้ำมันขนาด 5 ลิตรของเขา แล้วก็ช่องเติมน้ำมันของเขาเนี่ยอยู่ด้านบนฝั่งซ้ายนะ ทุกคนคือไม่ต้องลุกเปิดเบาะไม่ต้องก้มลงไปเติมข้างล่าง อยู่นี่เลย คือไม่ต้องลุกอะเอาง่ายๆนั่งอยู่ก็เปิดได้ ในฝั่งขวาก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆ อันนึง ให้คุณเก็บแบบว่านู่นนี่นี่นั่นได้นิดหน่อยเป็นช่องแบนๆเล็กๆนะ ถัดมาด้านบนก็จะเป็น กุญแจที่เป็น keyless สมัยนี้ต้องกุญแจ keyless อยู่แล้ว แล้วก็ช่อง power outlet ที่มีให้เหนือกุญแจอันนี้ก็ไว้ชาร์จอุปกรณ์แล้วก็วางอุปกรณ์มือถือไว้ตรงนี้ได้นะ ก็ดีไซน์ผมชอบนะ ผมรู้สึกว่ามันดูเรียบๆ แต่ดูมีอะไรอะนึกออกว่าดูแบบดู unique อะใช้คำว่า unique แล้วกัน ตอนนี้เขากำลังฮิตคำว่า unique กัน กับ handlebar ที่เป็น handlebar นั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็นพวกพี่ไรเดอร์หรือว่า คุณเป็นพวกสายเดินทางสายติดอุปกรณ์ การมี handlebar แบบนี้คุณจะไปจับอุปกรณ์เพิ่มเติมหรือไปเปลี่ยนทรงแฮนด์มันง่ายกับคุณนะถัดขึ้นมาเป็นจอ LCD ที่บอกข้อมูลทั้งซ้ายและขวานะแยกเป็นจอแล้วก็ไฟเตือนสัญลักษณ์ต่างๆ จะอยู่ด้านบนกับชิวหน้าที่ติดรถมานิดหน่อย ก็คือเป็นชิวหน้าเล็กๆ แต่หาชิวเปลี่ยนได้ ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีคนดีไซน์ให้มันเป็น touring แน่นอนเพราะว่าด้วยทรงแฮนด์ด้วยทรงตัวรถ ไปที่ใต้เบาะเพราะถ้ามันเป็นรถใช้งานมันควรมีใต้เบาะ ด้วยความที่มันเป็น ไซส์ไม่ใหญ่เกินไปเนี่ยด้วย ไซส์ของตัวรถมันไม่ใหญ่จนเกินไปเนี่ยใต้เบาะมันจะมีขนาด 20 ลิตร ซึ่ง เราก็จะสามารถใส่หมวกครึ่งใบได้ เต็มใบอาจจะใส่ไม่ได้แต่ว่าครึ่งใบใส่ได้ แล้วก็พวกของต่างๆเนี่ยเราอาจจะใส่เข้าไปในซ็อกเก็ตตรงนี้ได้อีกนิดหน่อยนะใช้คำว่านิดหน่อย กับระบบเบรกที่เป็นCBS ให้คือเป็นดิสหน้าแต่ดัมหลังหน้าจานหน้า 190 มิลมาพร้อมกับล้อ 12 ซึ่งเขาเลือกใช้เป็นหน้า 100/90 12 กับ 120 80 12 จริงๆล้อ 12 อ่ะด้วยตลาดตอนนี้มันค่อนข้างเยอะคุณหาตัวเลือกเปลี่ยนได้อยู่แล้ว จริงๆมันไม่ต้อง exactly ว่าต้องเป็นหน้า 100/90 หลัง 120 80 คุณไปหาเอาไซส์ตามชอบได้เลย ซีรีส์ของยางมีผลต่อทรงรถ แต่ว่าอันเนี้ยทรงรถเขาเป็นซีรีส์ยางแก๊ปตั้งนะทุกคน แล้วก็ด้านหลัง ไฟก็จะ matching ล้อไปกับด้านหน้านะ ในส่วนของเจ้าตัวไฟท้ายคุณจะเห็นได้ว่า ไฟท้ายเขาเนี่ย ออกแบบดีไซน์มาให้ล้อไปกับด้านหน้าก็คือเป็นทรงเดียวกันเห็นไหม มากับเครื่องยนต์ 125 ซีซีของเขาโช้คหลังที่ปรับ preload ได้ 5 ระดับของเขาขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกของคุณ อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆเลยคือ ป้ายทะเบียน ทำไมผมถึงชอบรู้ป่ะบางทีอ่ะเขาให้ที่รองป้ายมาอันเดียวเราติดป้ายไปอ่ะแม่งกระพืออันนี้เขาให้ติด เหล็กเพจรับป้ายมา2อัน นั่นแน่นอนว่าป้ายคุณจะไม่กระพือแน่นอนอันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากๆกับมือตก เบาะหลังอาจจะเล็กไปสักนิดนึงแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกถ้าคุณไม่ได้เน้นในเรื่องของการซ้อนมากเนี่ยที่นั่งเบาะหน้ามันมาจบตรงเนี้ย เบาะหลังก็จะเหลือพื้นที่ประมาณตรงนี้ ซ้อนได้ไหมซ้อนได้แต่ว่าถ้าทางไกลอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าถ้าในเมืองก็ไม่มีปัญหาอะไรพักเท้าด้านข้างก็เปิดออกมาเฉยๆเลยตรงนี้อ่ะเขาออกแบบมาอย่างนี้ ปิดกลับเข้าไป กับตัวเลือกสีที่มีให้เลือกถึง4สี 54,500 ราคาเท่ากันทุกสีนะสีเทาสีดำสีแดงแล้วก็ สีน้ำตาลสีทรายอ่ะนึกออกป่ะแต่ว่าอันนั้นจะเป็นสีด้าน3สีจะเป็นสีเงา1สีจะเป็นสีด้านเลือกเอาสีที่คุณชอบส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดคิดว่าสวยที่สุดสำหรับผมคือสีเทาเพราะตอนนี้สีเทาแม่งกำลังมาอยู่แล้วแล้วพอมันมาตัดกับชิ้นดำเงาเนี่ยสีแดงก็ได้ แล้วก็สี น้ำตาลก็ได้แต่ว่าสีน้ำตาลมันเป็นสีด้าน คุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการดูแลนิดนึง กับราคา 54,500 บาท ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณกำลังมองหารถใช้งานสักคันหนึ่งที่ดีไซน์ unique ท่านั่งโอเค อุปกรณ์ส่วนควบโอเค ในราคาที่ฟังได้ เช่น 54,500 บาทแบบนี้ GPX DX1 จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณแน่นอน ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง PlayfulRide ไว้ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญของวงการมอเตอร์ไซค์